สวัสดีครับ ผมป๊อปนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ห้า Assets แจกฟรีประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ จากทาง Unreal Engine แต่ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำเกมที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ชื่อว่า It's Hot Pot Time เป็นเกมจำลองการทานหม้อไฟ สาม มิตินะครับ ที่สามารถเล่นร่วมกันกับเพื่อนได้ โดยมีโหมดการแข่งขันหลายคน มินิเกม และก็chill mode ที่เน้นเล่นเพลิดเพลินกับบรรยากาศภายในเกมนะครับ ซึ่งตอนนี้สามารถกด wishlist ได้แล้วใน Steam ผมฝากเข้าไปกดกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ข้างใต้คลิปเลย ขอบคุณครับ กลับมาที่ ห้า Assets แจกฟรีประจำเดือนกันยายนนี้นะครับ เริ่มต้นด้วย หนึ่ง PalaceHall เป็น Asset จำลองสภาพแวดล้อมห้องโถงรับประทานอาหารสุดหรูนะครับ สไตล์วิกตอเรีย ที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ของตกแต่ง และโครงสร้างอาคารรวม สี่สิบแปด ชิ้น รองรับ Unreal Engine เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่งเก้า ถึง ห้าจุดสอง ก็เหมาะสำหรับงานทางด้านสถาปัตย์นะครับ หรือนำมาเป็น prop ประกอบฉากในเกมย้อนยุค หรือแนวศิลปะก็ได้เช่นกันครับ สอง Safe House เป็น Asset จำลองสภาพแวดล้อมอีกตัวนะครับ ในโกดังหลังวันล่มสลายที่สมจริง ซึ่งมี mesh มาให้ถึง สี่ร้อยแปดสิบสี่ ชิ้น ทั้งโครงสร้างอาคาร อุปกรณ์ยังชีพ อาวุธยุทโธปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ ยานพาหนะ และของตกแต่งมากมายครับ รองรับ Unreal Engine เวอร์ชัน สี่จุดสองหก ถึง ห้าจุดสอง เหมาะสำหรับเกมแนวเนื้อเรื่อง แนว Survival หลังวันล่มสลายครับ หรือจะนำไปใช้ในเกมแนว horror ก็ได้เช่นกันครับ สาม Quest Editor Plugin ตัวนี้จะเป็น Plugin นะครับสำหรับทำระบบ Quest และการโต้ตอบภายในเกม เช่น การรับ Quest การทำภารกิจต่างๆ ให้สำเร็จได้ ล้มเหลว หรือสามารถละทิ้งภารกิจก็ได้เช่นกันครับ รองรับการโต้ตอบ เอ็น พี ซี หลายคนต่อหนึ่งภารกิจ รองรับทางเลือกและบทพูดหลากหลายเส้นทาง รองรับระบบจับเวลา การกำหนดเงื่อนไขในการทำภารกิจ ระบบการให้รางวัล และระบบบันทึกเกมเป็นต้นครับ รองรับ Unreal Engine เวอร์ชัน สี่จุดสองห้า ถึง ห้าจุดสอง เหมาะสำหรับเกมแนว อาร์ พี จี ที่มีระบบ quest หลัก quest ย่อย และ quest เสริมต่างๆครับ หรือเกมที่มีตัวเลือกหลากหลายเส้นทางก็ได้เช่นกันครับ สี่ Archviz Interior Volume สาม เป็น Asset จำลองสภาพแวดล้อมอพาร์ตเมนต์ที่มีความละเอียดสูงและสมจริงมากครับ รวบรวมของตกแต่งภายในต่างๆ มาให้ถึง แปดสิบสี่ ชิ้น ทั้งห้องนั่งเล่น ห้องครัว และห้องนอนครับ รองรับ Unreal Engine เวอร์ชัน สี่จุดสองเจ็ด ถึง ห้าจุดสาม ก็เหมาะสำหรับงานทางด้านสถาปัตย์มากเลยครับ หรือจะนำมาเป็น prop ประกอบฉากในเกมก็ได้เช่นกันครับ ห้า Basic Multiplayer Melee Combat System เป็น Asset Project สำเร็จรูปนะครับ ที่ออกแบบมาสำหรับเกมต่อสู้ระยะประชิดแบบผู้เล่นหลายคนครับ มีระบบการต่อสู้ด้วยดาบ โล่ และหน้าไม้ครับ สามารถบล็อกการโจมตีได้ สามารถผลักคู่ต่อสู้เพื่อทำการ stun หรือการถีบคู่ต่อสู้ให้กระเด็นชนกับหนามหรือกับดักได้เช่นกันครับ มีระบบ เอ ไอ ต่อสู้อัตโนมัติ โดยตัวนี้เป็นโปรเจกต์ prototype นะครับ เพื่อให้ผู้เล่นสามารถนำไปต่อยอดหรือปรับเปลี่ยนระบบเองได้ในภายหลัง รองรับ Unreal Engine เวอร์ชัน สี่ สี่จุดสองเจ็ด ถึง ห้าจุดสอง ก็เหมาะสำหรับเกมที่เน้นการต่อสู้ระยะประชิด โดยสามารถประยุกต์ใช้ในเกมแนว Hack and Slash เกมแนว อาร์ พี จี หรือ Action Adventure ก็ได้เช่นกันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการรีวิว ห้า Assets แจกฟรีประจำเดือนกันยายนนี้ เพื่อนๆสามารถกดรับ Assets ฟรีได้ทาง Epic Games ในหมวด Marketplace หรือกดที่ลิงก์ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ขอฝากเกมที่พัฒนาอยู่นะครับ It's Hot Pot Time เพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปกดกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่รับชม และขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ